บ้านเดี่ยว ห้า ห้องนอน หนึ่งเดียวที่ติดตั้งโซลาร์ช่วยประหยัดไฟแถมยังมี อี วี Ready รองรับรถยนต์ อี วี ด้วย ที่นี่ SENA Ville วงแหวนบางบัวทองที่เป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่อยู่ติดถนนใหญ่เชื่อมต่อถนนหลักได้
ที่นี่
สาม สายถนนกาญจนาภิเษกถนน
ถนน
สามสี่ศูนย์ และถนน สามสี่ห้าเรียกว่าจะเดินทางไปไหนก็ง่าย
เรียก
หรือจะเข้าเมืองก็ง่าย ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง ใกล้เซ็นทรัลเวสเกตและอีเกียบางใหญ่ส่วนตัวสุดๆ
และ
เพราะว่ามีเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หลังเท่านั้น SENA Ville วงแหวนบางบัวทอง
ที่
บอกเลยว่าใครที่ทำงานที่บ้านมีผู้สูงอายุหรือมีเด็กๆอยู่ที่บ้าน ที่นี่เขาติดตั้งโซล่าให้บ้านทุกหลัง อยู่บ้านเปิดแอร์ได้ทั้งวันให้โซล่าช่วยจ่ายค่าไฟให้แถมยังมี อี วี Ready รองรับการติดตั้ง wall charge สำหรับรถ อี วี อีกด้วยต้องเสียเวลารอชาร์จไฟตามปั๊มให้เสียเวลาเรื่องฟังก์ชันในตัวบ้านจะบอกว่าที่นี่ให้เยอะไม่แพ้ใครเขาให้มาถึง
ไม่ ส่วน เพราะ
สี่ถึงห้า ห้องนอน ไม่ต้องเสียเงินไปทำห้องเพิ่มเลยทำห้องทำงานหรือห้องนอนผู้สูงอายุก็สบายๆ
จะ
พื้นที่ใช้สอยให้มากที่สุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตร มาดูที่ชั้น สอง ห้องนอนแต่ละห้องก็กว้างมาก มุม walk-in closet ที่จัดเต็มมากทำเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ถึงทำเป็น
มาก รวม
island ตรงกลางก็ได้
ส่วน
กลางพร้อมพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่มากสระว่ายน้ำฟิตเนสให้มาครบ บ้านเดี่ยวที่ให้มากขนาดนี้บนทำเลที่ดีขนาดนี้ต้องที่นี่เลย SENA Ville วงแหวนบางบัวทอง